สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกัญจพรหงหอ วันนี้ จะพามาศึกษาเรื่อง รูปทรงมะเขือบ้านฉัน เพราะ หนูสงสัยว่าทำไม มะเขือบ้านฉันรูปทรงไม่เหมือนกัน อันนี้ มะเขือ มีลักษณะ ยาวสีเขียวอ่อน อันนี้ มะเขือ มีลักษณะกลมสีขาว จากการถามแม่และคุณครู ได้ข้อมูลว่า มะเขือ มีหลายสายพันธุ์ เช่น มะเขือยาวมะเขือเปราะ ซึ่งแต่ละ ชนิด มีรูปร่างต่างกันขอบคุณค่ะ